สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ทีมงานหลังบ้านครับ พบพ่อกับเจจำปี ในรอบสองปีนะครับ
เว้าเกินไป
เจ๊จำปีไม่มาที่นี่สองปีครึ่งนะครับ ตอนนี้เราได้เจอเจ๊จำปีแล้วรู้สึกว่าจะผอมลงนะเจ๊จำปีสงสัยทำงานหนักนะครับ
พูด ผอมลงเหรอ พูดให้กำลังใจหรือเปล่า
สงสัยเจ๊จำปีจะไปสามเข้ามานะครับ ก็เลยผอมลง
เว้าไป เว้าไปเว้าไป
อ่า เจ๊จำปีลือลือไม่ออกวันนี้
ตาแล้วค่ะ
บัดนี้เฮาก็
ครบยี่สิบวันแล้ว
เฮาก็สิมีหม่องนั่งหม่องนอนเล่นละบัดนี้
อุ้ยไปนอนตรงไหนคะช่างก่ออิฐ
บอกบอกอันนี้เด้อบอกบอกพ่อใหญ่สร้างเฮ็ดบันไดก่อนเนี่ย
นี่ไงคะหนูทำให้แล้ว
เอาบันไดขึ้นชั้นสองก่อนเนี่ย <laughs> พื้นนะครับ ที่เทไว้นะพี่น้องก็คือว่า สิใช้ระยะเวลายี่สิบมื้อนะครับ ในการปล่อยให้ปูนมันเซ็ตตัว ยี่สิบมื้อนะครับ ปูนเสร็จตัวเต็มที่แล้วเฮาก็จะมารื้อ ไม้ค้ำตุ๊กตาออกนะครับ คือไม้ตุ๊กตาที่ใส่ค้ำพื้นออกนะครับ พี่น้องนี่ ไม้ยูคามีแต่ท่อนสวยๆนะครับ <laughs> อ่านอ่านกินไม้ยูคาสร้างเลยได้บาดนี้ เว้าถึงนะครับ ถ้าเราสิเอาไปทำประโยชน์นี่โอ้ยได้หลายนะครับ พี่น้องนี่ เฮ็ดหยังก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นไม้สดนะครับ ไม้ที่ ซื้อมาแบบเป็นๆนะครับ พอเราเอามาเฮ็ดไม้ค้ำตุ๊กตาค้ำไว้แบบนี้มันก็เริ่มแห้ง พอเริ่มแห้งมันก็แข็งขึ้นแข็งขึ้นนะครับ นี่สิเอาไปเฮ็ดชั้นเฮ็ดซั้นเฮ็ดฮ้าน เฮ็ดโต๊ะเฮ็ดขาโต๊ะขาเตียงขาตู้ได้ ดีเลยนะครับนี่ เพราะว่ามีแต่ลำส่ำแขนแล้วก็ซื่อตรงเอียดเลียดนะครับ แต่ละลำนี่ วันนี้ช่างเข้านะครับ มารื้อไม้ตุ๊กตานะครับ หลังจากที่รื้อไม้ตุ๊กตาเสร็จก็คือขั้นตอนต่อไปก็คือการก่อนะครับ ก่อกำแพง กันแต่ละห้องแต่ละห้องแต่ละห้องนะครับ ห้องนี้จะมีห้องน้ำห้องที่สองก็จะมีห้องน้ำนะครับ แต่ว่าห้องขวาสุดนั่นจะบ่มีห้องน้ำนะครับ เพราะว่าจะเป็นห้องครัว ขวาสุดน่ะจะเป็นห้องครัวนะครับ อ่ารอดูว่าเพิ่นสิเฮ็ดห้องครัวออกมาลักษณะใดนะครับ จะมีซิงค์ภายใน หรือจะเป็นแบบใดนะครับ น่าจะเป็นซิงค์ภายในนะครับ พี่น้อง ไว้ล้างถ้วยล้างจานแบบนั้นนะครับ
หัวไม่กระแทกบ่ได้
ตอนนี้เจ จำปีก็ให้ลูกน้องเริ่มเคลียร์พื้นที่แล้วนะครับ เพื่อสะดวกสบายในการ ส่งของ อ่าในการส่งของก่องานก่อนะครับ ก็ต้องมีการผสมปูน ผสมปูนส่งสร้างนะครับนี่ พื้นที่ใกล้ๆนะครับ ต่างๆก็เริ่ม เก็บเริ่มเมียนเริ่มเคลียร์แล้วครับ ตอนนี้นะครับยังสามารถที่จะส่งสั่งเสื้อได้อยู่นะครับพี่น้องเสื้อ แบบเจ็ดวันเจ็ดสีนะครับเสื้อ รัตนาพรแบรนด์นะครับแบบเจ็ดวันเจ็ดสีตอนนี้มี ไซส์ เอ็กซ์ แอล สี่สีนะครับที่เหลืออยู่บ้าน เป็นเสื้อพร้อมลายเซ็นนะครับเสื้อพร้อมลายเซ็นน้องอุ๋งอิ๋งผู้ใดสนใจทักมาสอบถามได้เลยครับ เป็นเสื้อพร้อมลายเซ็นน้องอุ๋งอิ๋งนะครับใครสนใจทักมาสอบถามได้เลยครับตอนนี้เหลืออยู่สีเขียวนะครับสีเหลืองสีโอรสแล้วก็สีชมพูนะครับสีสีครับพี่น้อง เหลือบอลหลายนะครับพี่น้องเหลือบอลหลายเหลือสีละ ประมาณยี่สิบตัวนะครับเหลือสีละประมาณนะครับประมาณยี่สิบตัวนะครับ ทักมาสอบถามในทางเพจรัตนาพรแบนนะครับเพจรัตนาพรแบนตอนนี้ก็จะมีต่อเตยนะครับ รอตอบ แชท กับบ่าวโทนนะครับ จะเข้าไปตอบแชทอยู่ทางเพจรัตนาพรแบนนะครับหรือว่าทัก เฟซส่วนตัวบ่าวโทนมากก็ได้ครับพี่น้องเฟซบ่าวโทนนะครับมีรูปโปรไฟล์เสื้อสีแดงนะครับมีผู้ติดตาม สามจุดเจ็ด หมื่นนะครับตอนนี้เฟซบ่าวโทนนะครับพี่น้องทักมาสอบถามได้ครับ อ่ะเดี๋ยวอัปเดตนะครับถ่ายคลิปอัปเดตทางบ้านน้องให้เบิ่งก่อนนะครับ อัปเดตทางบ้านน้องให้เบิ่งแล้วก็จะออกไปใส่สิทธิ์นะครับพี่น้องเพราะว่าบ่าวโทนเป็นคนมีสิทธิ์นะครับ เป็นคนมีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ <laughs> มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ใดสิได้เป็นผู้ใหญ่บ้านอุ๋งอิ๋ง รอติดตามนะครับสี่โมงแลงมื้อนี้ฮู้เรื่องแน่นอนครับผู้ใหญ่บ้านอุ๋งอิ๋งคนต่อไปนะครับ ไปไกลบ่ได้ครับพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นสิตีไม้กระเด็นใส่ เบิ่งไกลๆนี่ละ ตอนนี้กำลังเจจำปี้กับ เผาขยะนำครับ เป็นช่างด่วนนะครับช่างด่วน เคลียร์ขยะนะครับ อ่ะกะตอนนี้ก็มีทางเพจ ทางเพจช่องหงแดงนะครับ ทางเพจช่องหงแดง เพิ่นได้ทำกิจกรรมกับแฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นนะครับ ก็คือว่าทำกิจกรรมแจกเสื้อน้องอุ๋งอิ๋งนะครับทำกิจกรรมแจกเสื้อน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เพิ่นก็ได้ทักมาหาบ่าวโทนเพื่อที่จะซื้อเสื้อไปแจกให้กับ เอฟ ซี นะครับอ่าผู้ใดอยากได้ผู้ใดอยากได้เสื้อฟรีนะครับ ทางเพจหงแดงนะครับ เขาไปแวะเขาไปเบิงพี่น้องอาจสิได้เสื้อฟรีก็ได้นะครับ เพิ่นทักมาหาบ่าวโทนแล้วเพื่อที่จะซื้อเสื้อไปแจก เอฟ ซี นะครับ ตอนนี้ค้างแจก เอฟ ซี อยู่ห้าตัวนะครับทักมาแล้วนะครับบ่าวโทนก็ให้รายละเอียดไปแล้วนะครับ การที่จะสั่งจองเสื้อหรือว่าซื้อเสื้อของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ อยากได้แบบใดไปแจก เอฟ ซี ก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ พี่น้องราคาปกตินะครับ ก็คือว่าตามที่เฮาซื้อกันนั่นละอ่ารวมส่งเท่าใดจักตัวส่งเท่าใดเท่าใดแบบใดจึงใดหมายเลขบัญชีในการโอนซื้อเสื้อ หมายเลขบัญชีไหนทักมาสอบถามบ่าวโทนครับอ่าขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้กับสร้างนะครับมื้อนี้สู้กันต่อไปนะครับ ได้เวลาที่จะทำงาน step ต่อไปแล้วก็คือว่า step การก่อผนังนะครับมาฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังแรงใจครับสำหรับคลิปนี้เอาไปสนิทสก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ